สวัสดีครับ คลิปนี้ พามาดูต้นสักทองนะครับ ดูครับนี่ จะย้ายที่อยู่นะครับ เพราะว่าปล่อยไว้ตรงนี้นี่ประมาณเดือนเดือนกว่าๆต้นโตนี่ รากนี่ลงดินหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม รากเขาทะลุถุงไปแล้วนะครับ ก็เลยจะมา เอาออก นี่ดู หนึ่งเดือน รากทะลุถุงไปแล้ว เดี๋ยวจะตัดแล้วก็ย้ายที่อยู่นะครับ ได้ประมาณ ยี่สิบต้นนะครับมาดู นี่ต้นเล็ก แต่ว่าต้นใหญ่ๆอย่างนี้นี่ทะลุถุงหมดเลย เลยจะแยกมาไว้ ตรงนี้นะครับ เพราะกว่าจะ ถึงปีหน้านี่ประมาณ หกเจ็ด เดือนนี่น่าจะโตขึ้นอีกนะครับ คง คุมไม่อยู่ก็เลยจะให้อยู่ตรงนี้ถาวรไปเลยเวลาจะเอากลับบ้านค่อย มาตัดรากแล้วก็เอาไปนะครับพฤษภามิถุนาปีหน้านี่ อันนี้ต้นเล็กต้นน้อย ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็ เอาประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยว เอาเยอะจะดูแลไม่ไหว เอาเท่าที่ ดูแลได้ เพราะว่า มันทำงานไปด้วยแล้ว ไม่มีเวลาดูแลนะครับ ถ้าปล่อยไว้เนี่ยไม่ดูแลเขาก็ ตายเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็เอาเท่าที่ ที่ไหวนะครับ เน้นรอดนะครับไม่เน้นปริมาณ ค่อยๆ สะสมไปทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวก็ได้เยอะเองนะครับ สำหรับสักทองนะครับอยู่ในแปลงก็มีอีก สี่ห้า ต้นนะครับ ที่ ถมเมล็ดไว้ ก็คอยดูก่อนถ้ามี มีดินมีอะไรก็อาจจะเพาะ ไปจิ้ม มาไว้ด้วยกันนะครับ สอง สาม สี่ ห้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ต้น ก็ สวยงามครับ สำหรับสักทองเพาะเอง ไม่ต้องเสียเงินซื้อ เมล็ดนี้ก็ไปเก็บเอาตามสถานที่ราชการนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตครับผม สวัสดีครับ